แมทธิว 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 สวัสดีครับแมทธิว
สวัสดีครับแมทธิว พวกเรา A55 Podcast ผม เอ็ดเวิร์ด
ผมฮันเตอร์
สำหรับสาระก่อนนอนในวันนี้คือเรื่อง Barium Barium เป็นธาตุหมู่ 2 อยู่ในหมู่โลหะอัลคาไลเอิร์ธ สัญลักษณ์ธาตุคือ Ba มีเลขมวล 137 เลขอะตอม 56 Barium เป็นโลหะอัลคาไลเอิร์ธที่หนักที่สุด หรือมีความหนาแน่นมากที่สุด และเป็นผงของแข็งสีขาวไม่มีกลิ่น สลายตัวเมื่อเดือด มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 592 องศาเซลเซียส
ประโยชน์ของ Barium มีไม่มากนัก เช่นเดียวกับสตรอนเทียม ตัวอย่างเช่น ใช้เป็นตัว deoxidizer สำหรับทองแดง และเป็นตัวหล่อลื่นสำหรับแอโนดโรเตอร์ในหลอดรังสี X
ข้อควรระวัง ไอของ Barium เป็นพิษอย่างแรง เมื่อได้รับพิษของ Barium หรือสารประกอบของ Barium จะมีอาการน้ำลายมากผิดปกติ ชีพจรเต้นแรง ความดันสูง แขนขาเป็นอัมพาต และอุจจาระเป็นเลือด
สารประกอบของ Barium ที่ละลายน้ำได้ทุกชนิดล้วนแล้วเป็นพิษทั้งหมด รวมทั้ง Barium คาร์บอเนตที่แม้จะละลายน้ำได้น้อย ยกเว้น Barium ซัลเฟตที่บริสุทธิ์จะไม่เป็นพิษ จึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการฉายรังสีกระเพาะได้
ขอบคุณที่รับฟัง
A55 Podcast
A55 Podcast สาระดีๆที่มีให้คุณทุกคืน
สาระดีๆ ที่มีให้คุณทุกคืน
แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ